สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ Honda Accord Generation ที่ 7 หรือ G7 นั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าโฉมปลาวาฬนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังนะครับ สาเหตุทำไมถึงเปลี่ยนใช่ไหมครับ ก็คือขับแล้วมันจะมีเสียง ดังเหมือนรถ มอไซค์หรือรถยนต์ขับตามหลังเรานะครับ วันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนของแท้นะครับ เราใช้ part เทียบนะครับ part เทียบแล้วกันของ GSP นะครับ ก็ ใช้เครื่องมืออะไรบ้างครับช่าง
แม่แรงแบบขันที่ติดรถอยู่ครับ
ใช่ไหมครับรถ
บล็อกเบอร์19 12
ครับ
บล็อกเบอร์ 14ก็บล็อกเบอร์32ครับ
ครับ อ๋อโอเค
ขั้นแรกเราต้อง ไปหาจุดที่เราจะวางแม่แรงกันนะครับ
ครับ
หาจุดที่แข็งแรงที่สุดของรถนะครับผม
อันนี้คือจุดที่เราขึ้นแม่แรงนะครับ ก็เป็นตัว ตรงที่แข็งแรง ที่สุดนะครับ เราก็ทำการยกรถขึ้น ให้ตัวรถมันลอยขึ้นนะครับ ให้ล้อมันลอยขึ้นนั่นเอง เพื่อจะถอดล้อแล้วก็ถอด ลูกปืนเก่าออกนะครับ อันนี้เราก็ ขึ้นแม่แรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอเค ช่างทำการถอดน็อตล้อออกครับ ล้อเราก็จะเอามาสอดไว้ใต้ ท้องรถตรงนี้นะครับ เพราะว่าแม่แรงเรา ไม่ได้มีตัวเหล็ก ตั้งนะครับ มันจะได้แบบเกิดมาเห็นข้างล่าง
ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือ เราต้องหาไขควงนะครับ เพื่อที่มาขัน ที่ยึดอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคขันเลยครับ
มีอยู่สองตัวจริงๆต้องใช้ไขควงตอกนะครับ
ครับ ครับ
แต่นี้คือเราก็ขี้โกงครับถอดไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับ จริงๆต้องใช้ไขควงตอกนะครับ ย้ำเลย หรือว่าไขควงที่มันมีขนาด รูที่มันแบบว่า พอดีกับรูตัวนี้ครับ ต้องอย่าให้มันรูด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ถอด ไอตัวยึดพวกสาย น้ำมันเบรกและสายเบรกมือนะครับ เพื่อไม่ให้ติด ตอนที่เรารื้อ ปั๊มล่าง แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ยึดสายน้ำมันเบรกเห็นไหม นี่ ต้องใช้ด้ามต่อ เรียบร้อยแล้วเราก็ จะใช้บล็อกเบอร์14นะครับ บล็อกเบอร์14ใช้ขัน ตัวยึดปั๊มครับมาชมด้านนี้เลยครับ นี่ครับน็อตเบอร์14ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่ แล้วก็จะมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้กับตัวบนนี่โอเค นี่ผมได้คลายแล้ว ตอนนี้เราไม่ใส่เบรกมือครับเราต้องคลายเบรกมือเพื่อจะให้ไอ้ตัวดันเบรกมือมันคลายตรงนี้ตอนนี้มันเบรกอยู่ครับมัน นี่ครับน็อตเบอร์14แล้วตัวล่าง ตัวล่างอาจจะ ยากนิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับช่างท่านอื่นๆก็ง่ายแล้วครับ นี่ช่างแบบบ้านๆ โอเค ครับสองตัวแค่นั้นเลย พอเราถอดน็อตเบอร์14เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะดึงปั๊มล่างออก ตอนนี้คือต้องคลายเบรกมือแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาห้อยไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วอันนี้เราถอดน็อตเรียบร้อยเราก็ดึงมาเลย ถ้ามันติดก็อย่างเงี้ยหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ อันนี้ลูกปืนน่าจะแตกนะครับอันนี้ รู้สึกได้เลยนะครับหมุนมันจะแบบกึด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 เลยครับ ไม่ค่อยแบบ
ที่ดังก็คือฝั่งนี้
ใช่ ไม่ค่อย smooth นะครับ
ดังชัดเจนเลย
นี่ครับ ทีนี้เราก็ จะมาแกะฝานี้ โดยใช้ไขควงแบน
แบน
ที่มี
ที่แบนๆหน่อยนึง
หัวตอก
ครับ
หามุมตอกครับ
หามุมตอก
ใช่นี่อันนี้มันอ้าอยู่แล้วก็ นี่เลย โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ต้องหมุนตอกหลายๆมุมนะครับเพื่อให้มัน ออกพร้อมๆกัน เรียบร้อยแล้วครับเราถอดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ จะมาถอดน็อตเบอร์32นะครับ เราก็ใช้ บล็อก32ตอนเนี้ย คือช่างเดิมเขา ตีมาเพื่อ กันน็อตมันคลายครับ เราก็จะใช้ไขควงปากแบนนี่แหละ งัดมันออกมาก่อน เพื่อที่จะให้มันขันง่ายหน่อย เนี่ยครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ บล็อกเบอร์32นะครับ กับด้ามขันยาวนะครับ ทางที่ดีควรมีแป๊บต่อด้วยนะครับ ตรงนี้มันอาจจะแน่นนะครับถ้าใครมีบล็อกก็ใช้บล็อกลมยิงเอานะครับอันนี้คือผมขันไว้ละ ก็เลยง่าย <laughs> ปกติมันแน่นมากครับ <laughs> กว่าจะขันได้ก็เอาเรื่องอยู่ ต้องใช้แป๊บต่อนะครับผม
ตัวนี้ลูกปืนเสียงชัดเจนเลยนะครับที่เสียงดัง
นี่ครับ ถอดออกมาเรียบร้อย มันก็ดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เรามาดูลูกปืนกัน อันนี้ก็ยังได้อยู่นะครับลื่นอยู่ นี่ครับ
ชัดเจน
ฝั่งนี้ครับ
เสียง โอ้นี่เสียงชัดเจนครับ เกิดเสียงชัดเจนเลยนะครับ นี่เสียงลูกปืนชัดเจน เนี่ยครับ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราก็
รู้ละจริงๆแล้วมันดังฝั่งนี้แหละครับ
ครับ
ถูกต้อง
ก็คือเป็นลูกที่ลูกปืนตัวนอกนี้
โอเคครับ
แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แกน ล้อ แล้วก็ใช้ จระบี ทาแบบไม่ต้องหนามากครับบางๆ ทาจระบีทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็ ใส่ไปได้เลยครับ ตรงนี้ถ้ามันหมุนแล้วมันดังยังไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ขันน็อต ก็ดังปกติแล้วก็ขันน็อตเบอร์32ครับ
ทำเลยครับตอนนี้ยุงเยอะมาก ยุงบินผ่านหน้ากล้องเยอะเลยครับเยอะจริง ระวังระวังยางดูครับทำมาทั้งหมด
นี่ครับ
เงียบ
มาฟังเสียง เงียบๆเลยครับนี่
โอเค
พอมันเงียบแล้ว เงียบๆนะครับ เราขันน็อตเรียบร้อยนะครับ เราก็ จะมาตอกตรงนี้ เพื่อ กันคายนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ฝาคืนที่เดิม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ จะมาใส่ จาน เบรกนะครับ เราก็จะดูตำแหน่งที่มันเป็นแป้นนะครับ ให้มันตรงกับรูน็อต ที่มีแป้นรับของสกรูนะครับ
มันจะบุ๋มลงไป
บุบลงไป นี่ตรงเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ขันสกรู
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ขั้นตอนต่อไปก็ มาใส่ปั๊มเบรกนะครับ ใส่ปั๊มเบรก ก็คือน็อต2ตัวครับ เบอร์14 2ตัวครับ
ที่เราถอดออกใช่ไหมที่สองตัวที่ถอดออก
ใช่ใช่ ตรงนี้อาจจะ ใส่ยากนิดนึงถ้ามันไม่ตรง โอเค เบอร์14ตรงนี้ครับ
สี่สองตัวที่เราถอดออกแต่แรก
ครับ
ใส่น็อตคืน
ใส่น็อตคืนเบอร์12ก็คือเราถอดอะไรมาเราก็ใส่คืนนะครับเบรก
จะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ แค่เป็นมือครับตัวนี้ตัวเล็ก แล้วก็
ตัวสุดท้าย
น็อตยึด ขาอยู่นี่ก็จะมีร่อง
เราก็คาดว่าเสียงที่มันดังนะครับก็คงจะหายนะครับเพราะว่าเรารู้ชัดเจนแล้วว่าลูกปืนล้อของเราคือล้อหลังฝั่งขวานะครับ มันเสียแน่นอนเลยผมดูแล้วมันคือ
จริงๆเนี่ยคือ สองดูไม่รู้
ทำคืนครับลำบากนี่ เยอะจริงนะครับ เป็นฝูงเลย มันก็เป็นยุงรำคาญนะครับไม่ใช่ยุง
โอเคเสร็จแล้วเราก็จะ
เรียบร้อย
มาย้ำสองตัวนี้เพราะว่า เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือเรา คลายเบรกมืออยู่เดี๋ยวเราจะไปใส่เบรกมือแล้วก็ย้ำสองตัวนี้ต่อครับ
โอเค ไม่มีไขควงตอกนะครับแล้วก็ นี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็
แต่ยังไม่ท้ายสุดครับ
เอาล้อไปใส่นะครับ เข้ากับที่เดิม ขั้นตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทำได้ครับไม่ยาก
ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนว่า เราใช้มือขันเข้าไปก่อนครับ
ส่วนมาก FK จะแต่งใส่ล้อแต่งใช่ไหม เขาจะถอดล้อเดิมใช่ FK นี่วัยรุ่นชอบ เอามาแต่ง
ต่อไปเราก็จะมาย้ำ น็อตล้อเพื่อให้แน่น ขั้นตอนการเปลี่ยนก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไป test กันว่าดีไหม
โอเคเสียงมันหายไหมเสียงดังมันหายไหม
เราไปชม เดี๋ยวเราไปชมตอน test ได้เลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ออกมาลองรถ Honda Accord กันนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังไปนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
เงียบเลยครับ เงียบขึ้นเยอะมากแล้วก็ ไม่มีเสียงเหมือน มีรถตามหลังแล้วครับ ก็คือเงียบเลย สาเหตุก็เกิดจากลูกปืนจริงๆก็เราใช้งบประมาณไปก็คือ ลูกปืนล้อสั่งจาก Lazada มาก็คือสั่งมา2ชิ้นนะครับ2ชิ้นก็ 1,800 กว่าบาทก็ประมาณ 1,900 บาทแล้วกันยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับเราก็จะทำ คลิปง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้นะครับแต่ขอย้ำว่าเครื่องไม้เครื่องมือต้องครบนะครับเครื่องครบจริงๆนะครับถ้าไม่งั้นก็จะลำบาก นิดนึงนะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้านช่างอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามทางช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับ PASINLEK นะครับ ก็มีหลากหลายวันละ หลากหลายนะครับในช่องนะครับ ทั้ง cover เพลง ทั้งสาระในการดูแลบำรุง รถยนต์นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิว รถยนต์ Accord รุ่นนี้ให้ฟังนะครับ ว่ามันน่าใช้ไหมมือสองมันเป็นยังไงนะครับ คอยติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ